สวัสดีครับ ผมกล้าทีเคนะครับ มาพูดคุยและก็วิเคราะห์ฟุตบอลกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ศุกร์ ยี่สิบ มกราคมนะครับ ก็ถ้าเกิดเอาตามเทศกาลของเอ่อบรรดาคนไทยเชื้อสายจีนนะครับ ก็จะเป็นช่วงตรุษจีนวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้น enjoy happy Chinese Day กัน ซึ่งก็ผมว่าน่าจะมีคนไทยเชื้อสายจีนอยู่เยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมี กิจกรรมอะไรประมาณนี้กันเยอะเนาะก็การจราจรติดแน่ครับ ผมก็แอบทำใจแล้วว่าเสาร์และอาทิตย์นี้กูหนักแน่นอนนะครับ อ่ะว่ากันไปครับ นั่นคือ วันนี้เนี่ย ฟุตบอลมันก็มีเกม Friday Night มาฝากกันนะครับ จะมีผมจะมาฝากกันสองลีกก็คือ bundesliga เยอรมัน กับไอ้เจ้า The Championship อังกฤษนะครับ ซึ่งมีคู่ที่มันเหมือนจะใหญ่อยู่คู่หนึ่ง อันดับก็เร้าใจอยู่น่าพูดถึงอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาพูดถึงกันในสองคู่นี้เนาะนะครับ รวมถึง มันมีดราม่าบอลไทยเกิดขึ้นเมื่อวานครับ ตอนประมาณ ค่ำๆหน่อยนะครับ เป็นการไลฟ์เป็นรายการของ สโมสรหนึ่งในเมืองไทยครับ พูดถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับสโมสรมันมาอัปเดตอ่ะ เป็นอารมณ์เหมือน ถ้าเกิดจะพูดเป็นชื่อช่วงแบบที่เราคิดไปเองหรือว่าเข้าใจกันตรงๆก็คือเป็น President Talk อ่ะมาพูดคุยกันนะครับ ก็น่าจะมีอะไรให้พูดกันเยอะเพราะว่าหลายประเด็นที่เขาพูดมาเนี่ยกลายเป็นดราม่าฟุตบอลไทยได้ในวันนี้เลยนะครับ แล้วมันก็กระเด็นกระดอนไปถึงนู่นเลยถึงที่มาเลเซียนู่นเลยนะครับอ่ะ ก็ใครที่เข้ามาเยี่ยมเยือนนะครับ ก็อย่าลืมว่าท่านใดที่กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดแชร์ channel แชร์คลิปนะครับ จะได้ติดตามกันทุกวี่วันนะครับ รวมถึงใครที่แวะเวียนมาครับ อยากรู้เรื่องราวข่าวสารฟุตบอลแล้วเผอิญคลิกมาเจอพอดีก็ยังไม่เคยกด subscribe กดกระดิ่งก็ฝากหนึ่งทีฮะ subscribe หนึ่ง กดกระดิ่งอีกทีหนึ่งจะได้ไม่ตกข่าวสารวงการฟุตบอลกันนะครับ วันนี้สอง part part แรกครับเป็น เรื่องของฟุตบอลไทยกันแล้วกันครับ เป็นดราม่าที่เกิดขึ้น คือเมื่อวานนี้ครับเป็นรายการที่ไลฟ์ผ่านทางช่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับ เป็นเป็นเรื่องของ The South Stand นะคือพูดถึง เรื่องราวสัพเพเหระที่เกิดขึ้นในฤดูกาลที่ผ่านมาคาบเกี่ยวมาเลกสองก่อนจะแข่งขันในเกมแรกของเลกสองใน สุดสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งมันมีเรื่องหนึ่งที่เป็น topic เลยคือ การพูดของท่านประธานสโมสรครับนั่นคือคุณประวินขออภัยคุณประวินภิรมย์ภักดีนะครับ ที่มาพูดถึงเรื่องของเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น เช่นสัญญาของดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตหรือว่าจะเป็น อะไรต่างๆกันานาเนี่ยมันมันเอามาพูดถึงในรายการครับเช่นสนามก็อันนี้คืออัปเดตว่าสนามใหม่จะไม่สร้างแล้วครับก็จะคือในพื้นที่ของ บี จี เนี่ยตรงนั้นจะเป็นคลับเฮาส์เหมือนเดิมแต่พอ สนามเหย้าเดิมด้านหน้าเนี่ย มันจะถูกปรับครับเพราะว่าล่าสุดซื้อที่ดินครับพื้นที่ อีกฝั่งหนึ่งอ่ะที่มันเคยเป็นพื้นที่ว่างอ่ะตอนนี้จะทำให้สนามนี้กลายเป็นสนามที่มีอัฒจันทร์สี่มุมเรียบร้อยก็อันนี้คือข่าวดีนะผมว่าอันนี้คือข่าวดีคือสนามมันใหญ่ขึ้นแล้วก็อนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็นสนามที่ไว้รองรับการแข่งขันในเวทีเอเชียเวที International A Match อะไรเงี้ยผมว่า บี จี จะได้รับเลือกเป็นสนามแรกๆคือหนึ่งเนี่ยสนามเขาเนี่ยทำทำทำเลดีครับคืออยู่รังสิตเนาะไม่ไกลจากสนามบินทั้งดอนเมืองหรือว่าจะเป็นสนามบินสุวรรณภูมิก็ยิงทางด่วนตรงยาวมาเลยก็ไม่ไกลมากละแวกนั้นดอนเมืองมีโรงแรมชั้นนำเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยู่สุวรรณภูมิเนี่ยก็มีโรงแรมชั้นนำเหมือนกันหรือว่าบรรดาทีมชาติต่างๆอยากพักในเมืองก็ยิงทางด่วนตรงมาได้เหมือนกันคือทำเลมันไม่ได้ไกลเกินไปถ้าเกิดสนามมันได้มาตรฐานจริงเนี่ย เวทีระดับเอเชียอาจจะไม่พอดีไม่ดีระดับโลกอาจจะมีความเป็นไปได้ก็ต้องขอนับถือครับในการทุ่มเทของทางบอร์ดบริหารทางคุณปวินเองแล้วก็อีกหลายคนที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของตรงนี้นะครับผมว่าอนาคตมันไกลกว่าแค่แค่เรื่องให้อัฒจันทร์มีสี่ด้านแน่นอนนะครับคือมันเป็นเรื่องของอนาคตที่จะนำสนามนี้มาใช้ประโยชน์ได้มากกว่าเดิมทีใช้ National Stadium คือสนามศุภชลาศัยหรือว่าใช้สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับอันนี้คือผมว่าประเด็นที่เขาพูดถึงเรื่องนี้ผมว่าเป็นข่าวดีแต่ข่าวไม่ดีครับขึ้นชื่อเป็นนักธุรกิจขึ้นชื่อเป็น เป็นคนที่มีเงินเนี่ยบางทีบางครั้งเนี่ยเขาจะลืมตัวลืมลืมคิดถึงเรื่องของเอ่อเรื่องของมารยาทหรือว่าอะไรบางอย่างนิดหน่อยนะผมไม่ได้ว่าเขานะผมไม่ได้ พูดแบบว่าในแง่ร้ายต่อคุณปวินแล้วก็คนท่านอื่นนะครับแต่คือว่าบางคำบางคำมันฟังแล้วมันแบบเอ้ย มันเป็นการให้ร้ายต่อเพื่อนร่วมอาชีพหรือเปล่าคือนักฟุตบอลหรือว่า มันดูแบบไม่แฟร์ต่อคนที่เขาไม่ได้พูดหรือเปล่านะครับก็คือมีกระแสว่าสาเหตุนะครับที่ ยกเลิกสัญญากับดิโอโก้ หลุยส์ ซานโตหรือว่าซานโตเนี่ยเขาเขา มันเกิดขึ้นเพราะว่าตัวนักเตะเนี่ยเกิดความละอายต่อการที่สิ่งที่ทำในสโมสรตอน drop เป็นตัวสำรองแล้วไม่พอใจทำนู่นนี่นั่นฮึดฮัดก็เลยสุดท้ายเคลียร์ไม่ลงตัวยกเลิกสัญญาเป็นการโยนภาระโยนบาปไปให้นักเตะนะครับซึ่งดิโอโก้พอเห็นปุ๊บเนี่ยอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าสุดท้ายก็มาพูดว่าเฮ้ยจริงๆเปล่านะนั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งส่วนน้อยกับ มันกับเรื่องราวภายในสโมสรมีอีกมากมายที่ไม่ได้พูดถึงนะครับก็ตัวเขาเองทิ้งท้ายประโยคว่า for the sake เอ่อฟุตบอลไทยไทยฟุตบอลเนี่ย must be transparent คือถ้าเกิดแปลตรงตัวคือ ถ้าเกิดเอาตามความสัตย์จริงนะเพื่อความมุ่งเพื่อความยิ่งใหญ่ของฟุตบอลไทยในอนาคตเนี่ยสโมสรฟุตบอลไทยควรจะโปร่งใสมากกว่านี้คือเขาโอ้โหเขาพูดแบบนี้นะคือแบบเขาพูดตรงๆเลยอ่ะอ่ะก็ถือว่าเป็น คนละหมัดเนาะนะครับคือถ้าเกิดเรามองในแง่ของดิโอโก้หรือซานโตในความเป็นนักฟุตบอลเนี่ยเขามีภาวะความงองแงบ้างอยู่แล้วซึ่งเราเห็นตั้งแต่บุรีรัมย์เนาะแต่คือพอ ถ้าพูดถึงแง่ความเป็น professional เรื่องของอาชีพเนี่ยก็ต้องบอกก็ต้องยอมรับว่าเขาแน่จริงในระดับหนึ่งแต่แค่มันมีสิ่งที่เขาพลาดถูกพลากไปก็คืออายุแล้วก็เรื่องของ performance นั่นคือเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าศักยภาพร่างกายมันหายไปทำให้เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มเก่งได้เหมือนเดิมก็เลยโดนค่อนขอดว่าเฮ้ยทำไมคุณอ่อนลงอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่ถูกรับเลือกให้เป็นหนึ่งในแผนการเล่นของโค้ชคนเก่าก็คือโค้ชเทกุนั่นเองนะครับเอ่อมาโกโตะเทกุระโมรินั่นเองนะครับอ่ะนั่นคือเรื่องราวนะแต่คือพอมาดูแล้วเนี่ยเอาตามเส้นเรื่องนะคือเดียโอโก้เนี่ยอาจจะมีภาวะความเป็นตัวเองบ้างแต่ในแง่ของความเข้าใจฟุตบอลความเป็นมืออาชีพในอาชีพเนี้ยด้านฟุตบอลเนี่ยเขาก็ถือว่าใช้ได้ไม่งั้นเนี่ยบุรีรัมย์คงไม่ทำ testimonial ให้เพราะว่าเขาพาทีมคว้าแชมป์มากมายไทยลีกกี่สมัยไม่รู้ไปเล่นฟุตบอลเออเอเชียก็โด่งดังอะไรเงี้ยคือเขาทำมาให้เยอะมากแต่กลับกัน บี จี ไม่สามารถใช้งานดิโอโก้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนักนะครับตอนนี้ดิโอโก้ก็อยู่ที่ที่มาเลเซียไปเล่นให้ ยาโฮดารุตาซิมนะครับซึ่งก็เป็นการกลับไปอีกแล้วอีกอีกระลอกหนึ่งนะครับเพราะว่าตามสัญญาที่เซ็นไว้กับ บี จี คือว่าถ้าเกิดยกเลิกสัญญากับทีมเนี่ยจะไม่สามารถเล่นทีมในไทยได้จนกว่าจะครบหนึ่งปีก็โอ้โหก็ต้องดูครับว่าพอเขาไปอยู่มาเลเนี่ยแล้วมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีอะไร feedback ถึงเมืองไทยบ้างนะครับอ่ะประมาณนี้ครับนั่นคือดราม่าฟุตบอลไทยจริงๆมีพูดถึงเรื่องของนักฟุตบอลอาชีพกับกับความเป็นไทยอีกหนึ่งเรื่องก็คือก่อนหน้านี้บิลโรซิมาครับนั่นคือนักเตะที่ตอนนี้ล่าสุดอยู่ลำพูนนะก็ไปอยู่กับลำพูนและก็เขาเนี่ยออกมาพูดถึงการทำงานกับโค้ชที่เชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับอย่างน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมว่าคุณแม่งไม่ใช่ฟุตบอลอาชีพไอ้เหี้ยคุณจับผมมาวิ่งสิบกิโลเมตรเป็นมาราธอนเลยแล้วก็เวลาซ้อมซ้อมแต่สิบเอ็ดคนไม่ค่อยซ้อมคานเข้าทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มองต่างมุมนะคือนักเตะไทยหลายคนครับผ่านน้าช่วยมาทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นชนาธิปสงกระสินนะครับและอีกมากมายผ่านสิบเก้าปีชุดนั้นมาก่อนก็รู้ว่านะช่วยเข้มขนาดไหนฟุตบอลไทยเป็นแบบไหนต้องการความฟิตก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดมองกลับกันนะครับในแง่ของเอ่อวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยการวิ่งเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นการใช้พลังงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับคือฟุตบอลเนี่ยมันเน้น sprint เน้นการทำหน้าที่ของกล้ามเนื้อในระยะสั้นแต่วิ่งเนี่ยมันเป็นการทำกล้ามเนื้อในระยะยาวนะว่าต้องวิ่งใน pace เดิมๆหรือว่าเพิ่ม pace ลด pace อะไรเงี้ยมันฝึกกล้ามเนื้อแบบระยะยาวที่เขาเรียกว่ามาราธอนเนาะมันก็ทำให้ร่างกายได้รับการเผาผลาญหรือว่าได้การบริหารเอ่อออกซิเจนแบบ anaerobic อะไรเงี้ยคือมันมีข้อเยอะผมก็ตีติ้งต่างติ้งต่างเป็นโซนสามอะไรเงี้ยหรือว่าเกิดเป็นฟุตบอลเนี่ยมันหนักไปที่โซนสี่คือแบบว่าจืดจ้าดหน่อยคือ anaerobic คือแบบว่าใช้พลังแบบ boost up ในระยะสั้นเช่น sprint เช่นอะไรเงี้ยซึ่งตัวไอ้เจ้า บิลซิมาก็บอกประมาณนี้ คือไม่ผมไม่รู้นะว่าบิลเขาเล่นแบบไหนแต่คือว่าเวลาเขาวิ่งเขาก็วิ่งแหละแต่เขาวิ่งได้ช้าในระยะเวลาสั้นเพราะเขาร่างกายเขาอ้วนเขาก็แก่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เขาแบบมองต่างกับน้าช่วยก็เลยมาพูดเรื่องนี้ในโซเชียลมีเดียนะครับอ่ะถ้าเป็น ช่องว่างความแตกต่างของอาชีพฟุตบอลไทยกับอาชีพฟุตบอลในต่างแดนที่เขามองกันเนาะก็อาจจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนกันในเรื่องของเอ่อ attitude หรือว่าทัศนคติหรือว่าเรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันต่างกันเยอะเลยก็ต้องดูว่าถ้าเกิดฟุตบอลไทยอยากจะก้าวไปในจุดนั้นเนี่ย เส้นบางๆระหว่าง businessman กับฟุตบอลหรือว่าเส้นบางๆระหว่าง ทัศนคติ mindset แบบหนึ่งกับ professional player อีกแบบหนึ่งเนี่ยมันจะสามารถมาประสานกันเข้าคู่กันวิ่งคู่ไปได้หรือไม่ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับโอ้โหแค่พูดแค่แค่เรื่องบอลไทยนี่คือผมดราม่ามาได้ถึงสิบนาที โม้อย่างเดียวอ้าวโอเคทิ้งท้ายครับเรื่องของฟุตบอลในยุโรปคืนนี้มี Friday Night นะครับมี rb leipzig เจอกับ bayern munich ก็โฟกัสที่บาเยิร์นเพราะว่าได้ประตูใหม่มาแยนซอมเมอร์ก็คิดว่าน่าจะน่าจะได้ลงเลยส่วนอื่นๆก็คงจะตามที่มีอ่ะเพราะว่าตอนนี้คือบาเยิร์นเนี่ยขาดแคลนเครื่องจักรทำประตูคือเคยชินไงกับการมีโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ไงแม่งคิดอะไรไม่ออกก็ไปให้โรเบิร์ต เลวานแม่งยิงนะครับสุดท้ายพอไม่มีเนี่ยมันก็ มีตื้อเหมือนกัน แม้กระทั่งคนที่ฟอร์มไม่ดีสมัยก่อนอย่างเอริกมักซิมชูโปโมติงเนี่ยแม่งยังยิงได้เพราะว่าหนึ่งคือ แม่งไม่มีกองหน้าไงแต่คือผู้เล่นแนวรุกแม่งเป็นสายปั้นแม่งก็ปั้นให้ยิงจังเลยคือปั้นมาดียังไงก็ยิงเข้าชูโปโมติงก็เลยกลายเป็นเทพไปเลยนะครับทั้งที่ฟอร์มไม่ดีมากสมัยก่อนอ่ะนั่นนั่นนั่นคือบาเยิร์นส่วน rb leipzig ครับก็ยังมีติโมแวร์เนอร์อะไรอย่างนี้อยู่เหมือนเดิมเนาะแต่แฮนดิแคปมันสูงสูงเลยผมขออนุญาตเชียร์ rb leipzig ครับน่าจะสามารถ แพ้ไม่เยอะได้นะครับโอเคโอกาสชนะมันมียากมากแต่คือว่าคิดว่าน่าจะแพ้ไม่เยอะแบบเฉือนๆหนึ่งศูนย์ สองหนึ่งประมาณนี้นะครับอ่ะเชียร์ rb leipzig ขณะที่อีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเบอร์ลี่กับเวสต์บรอมในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษคือเวสต์บรอมเนี่ยอันดับกราวลงไปอันดับหกและส่วนเบอร์ลี่ก็ยืนจากฝูงเขายาวเกมนี้ผมเชียร์เบอร์ลี่ครับไม่ว่าแฮนดิแคปมันจะ ซีเซียวขนาดไหนก็ตามแต่ผมเชียร์เบอร์ลี่คิดว่าน่าจะคือเหมือนเป็นตัวเอในวงการฟุตบอลในเดอะแชมเปี้ยนชิพอะคือสามารถขึ้นได้ทุกฤดูกาลแล้วก็สามารถลงได้ทุกฤดูกาลผมว่างานนี้เบอร์ลี่ใสๆก็น่าจะสามารถชนะเวสต์บรอมได้ไม่ยากเย็นและแถมเวสต์บรอมมีข่าวด้วยเรื่องของกุนซือคาเบรานเห็นแบบมีทีมในพรีเมียร์ลีกกำลังสนใจอยู่อาจจะทำให้ไขว้เขวก็ได้นะครับอาจจะทำให้ โค้ชตัวโค้ชได้ไขว้เขวแล้วก็ตัวนักเตะเองอาจจะเฮ้ยเฮียโค้ชแม่งมีข่าวแม่งจะทิ้งกูไปไว้สัตว์ผมว่างานนี้เชียร์เบอร์ลี่ดีกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับส่องไกลสตอรี่ครับสัญญาว่าเรื่องของสตอรี่ฟุตบอลเนี่ยมาแน่นะครับผมก็จะเคลียร์คิวให้ได้แล้วก็จะมาทำให้ได้ก็จะมา มา สร้างคอนเทนต์กันในโอกาสต่อไปก็อย่าลืมว่าติดตามกดไลค์กดแชร์กับคนที่กด subscribe แล้วใครมาถึงตรงนี้ครับนาทีนี้แล้วยังไม่ subscribe ฝากด้วยฮะหนึ่งทีแล้วก็ฝากกดกระดิ่งอีกหนึ่งทีจะได้ไม่ตกทุกข่าวสารวงการฟุตบอลครั้งนี้สวัสดีครับพรุ่งนี้เดี๋ยว เยอะเลยแล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวมีอาร์เซนอลแมนยูด้วยเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันหนักๆกันต่อในวัน พรุ่งนี้ครับ